วันนี้มาอีกแล้วมาเจอกันอีกแล้วครับชมรมเซียมล้อขักกาหงิน
อืม
โอ้แต่ของกินวันนี้เยอะมากโอ้โหน่าซิดมากๆเลยเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ภาษาขักฝ่ากันเนาะ
อื มฮะ
วันนี้เนี่ยจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนอันนี้ไงตีอยู่ส้มเนี่ยคือเรียกว่ากำแต่มันมีอีกคำหนึ่งคือข้ามมาใกล้
ห้ามไทยกิจ
อ๋อไทยกิจ
นะไทยกิจเนี่ย
และอันนี้เนี่ยไหนชอบกินตอนเด็กๆมากๆเลย
อันนี้ก็ถอปั้นฝูง
ถอปั้น
ฝูงถอปั้น
ฝูงถอปั้นแต่มันมีหลายไส้นะ
แห่ เออแห่แห่
อาชุนแจ๋
เออเออหลียองก็แถวอา
แถวอา
แห่แถวอาหลียองก็ฝูงถอปั้นแต่ว่าคิ้วช่อยอา
ร้านเนี้ย กิ้วชอยอ่ะโหแต่ว่าไงเนี่ย
แห่
หมักไม่ชอบกินเลยอ่ะตอนเด็กๆนี่ไม่ชอบเลย
ที่แล้ว อ๋อบุ้ยกระมุย
อ๋อมันมีกลิ่นหมุยนะครับแปลว่ามีกลิ่นและอันเนี้ย
เออ เออใช่เออเออ อันนี้ห้ามต่อเออจูหยุกช่อน
จูหยุกช่อนนะครับอันนี้โอ้โห
อ่าเออจู
ร้านอันเนี้ยครับ
หยุก อันนี้ฉูปั้น
ฉูปั้นอ๋อ
อันนี้ไทยฉู
ไข่ฉู
นะลอยหลุยหลุยนี่ชื่อ
อ๋อ ฉูอันนี้ฉูปั้นนะครับ
ฉูปั้น
อ๋อ
นะลอยหลุยหลุยนี่ชื่อวอกหยุกช่อแล้วก็ล็อกคือเก่าเก่าเก่า
โอ้โห
แล้วก็ล็อกหยิวล็อกหยำนี่ชนะคือขอบ
แล้วมันทำยากไหมครับเนี่ย
ก็ บ่อยบ่อยหนันเหมือนกันแหละ
โอ
เอ้อฉางไก้หยินก็คือวุ้ยก็ไอ้หยอง
เหรอโอ้สบายแล้วไง
เออใช่แต่ไอ้ไหนวุ้ย
มือวุ้ยฮะไงสบายแล้วโอ้โหอย่างเงี้ยไงซิปเป้าแน่นอน วันนี้ก็เป็นคลิป <coughs> สั้นๆนะครับเหมือนการทำเกี่ยวกับขักฝ่านะครับก็เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเพิ่มเติมในคลิปต่อๆไป
อืม เออ เออ เออ
ก็วันนี้ขอบคุณอาชุนเจ๋นะครับที่ได้ร่วมคลิปถ่ายทอดนะครับเสื้อ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่า สวัสดีค่ะ
นี่สวยไหมครับ <laughs> ขายเสื้อนิดนึงขอบคุณครับใจเจียนครับ
<laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ